มาถึงตรงนี้ครับ เมื่อเราเล่านิทานมาแล้วเนาะก็มาเล่านิทานให้เด็กๆ Blaze ฟังบ้าง เด็กๆ Blaze นั้นนะครับ จะต้องการอะไรอย่างไรบ้างมาดูกันครับ จริงๆถามว่า Blaze ต้องการอะไรบ้าง Blaze ไม่ได้ต้องการอะไรเยอะครับ แค่คุณแม่มาเล่าให้ฟังก็ enjoy แล้ว เพราะอะไร เพราะเขาอยากมีปฏิสัมพันธ์อยู่แล้วนะครับ แต่นิทานเรื่องที่เล่าครับ ขอแค่มีเนื้อเรื่องที่มีตัวละคร อ่า ขอมีตัวละคร เพราะการจดจำเขาจดจำไปที่ชื่อของตัวละคร เอาชื่อเฉพาะลงไปเลยนะครับนะ ถ้าในเรื่องนั้น คุณพ่อคุณแม่หลายคนอาจจะบอกฉันเล่านิทานไม่เก่งไม่เป็นไร เลือกนิทานมาเล่าครับ ที่มีตัวละคร และนิทานเรื่องนั้นต้องไม่ซับซ้อนครับ เอาแบบง่ายๆ สนุกสนานเพลินๆแล้วหลับไป เพราะการเรียนรู้ของเขาเกิดจากการได้ยินเสียงอยู่แล้ว รวมถึงการได้พูดคุย ไม่ใช่ให้เขาเล่าเรื่องนะครับ แต่เป็นการพูดคุยของตัวละคร เอ๊ะ ตรงนี้เมื่อเจ้าหญิงเดินมาตรงนี้จะกินแอปเปิลกินดีไหมนะ อ่ะ ทำไมถึงไม่กินล่ะ ชวนเขาคุยครับ และเขาจะเริ่มออกความเห็น และเขาอาจจะอินเข้าไปกับเนื้อเรื่อง และนั่นคือรูปแบบการเรียนรู้ที่เกิดได้ดีมากๆสำหรับตัวละครของเขา รวมถึงตัว Blaze เองนั่นเองนะครับ Blaze อาจจะอยากได้เรื่องราวเดิมๆ ซ้ำๆบ่อยๆ อ่านเรื่องเดิม เพราะเจ้าหญิงคนเดิมยังคงติดใจอยู่ในตัวเขา ติดอยู่ในใจเขาเลย โดย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวลาที่เขาชอบตัวละครไหนแล้วครับ เอาตัวละครนั้นกลับมาได้เรื่อยๆนะครับ คุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งไปเบื่อแทนลูก ถ้าลูกยังไม่เบื่อ อ่านเล่มเดิมซ้ำๆได้เลยนะครับผมสำหรับ Blaze เนาะ แต่เน้นๆคือได้พูดคุยได้แลกเปลี่ยนกัน จะทำให้การอ่านนิทานของคุณสนุกขึ้นและได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างอย่างแน่นอนครับ ถ้ายังไงแล้วนะครับ ถ้ามีมุมไหนสำหรับ Genius นี้หรือ Genius อื่นๆ มาพูดคุยกันได้มากขึ้น เข้ามาพูดคุยกันได้ในคลิปวิดีโอหรือในไลฟ์ก็ได้นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ